สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมกันเลย และสวัสดี FC ต่างชาติด้วยนะคะ ขอสวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้เข้าสู่เดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ดังนั้นแม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎในที่นี้ หมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหานะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดพ.ศ.อะไรค.ศ.อะไรก็ตาม ขอให้ท่านเกิดอยู่ในช่วงเวลาที่แม่หมอบอกเอาไว้นี้นะคะ คือเกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหานะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาจากไพ่ยิปซี เพราะไพ่ยิปซีมีความขลังความฉมังความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว และอาศัยครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางแสงสว่างให้มีซิกเซนเลือกไพ่ใบที่เป็นจริงนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนานะคะ ตรวจเช็คจากไพ่ยิปซีอย่างเดียวนะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาตึงเครียดว่าเอ๊ะฉันเกิดจำเวลาเกิดไม่ได้ ดังนั้นไม่ต้องตึงเครียดนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะจำเวลาเกิดไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแม่หมอไม่เอาเวลาที่ท่านเกิดนั้นมาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ ขอเพียงให้ท่านจำได้แค่ว่าท่านเกิดวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหานะคะ นี่คือราศีกรกฎไม่ใช่ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาของท่านว่า ดวงของท่านภายในเดือนมิถุนายน 2564 นี้เป็นอย่างไรโดดเด่นในเรื่องอะไรเรามาเจาะโดยภาพรวมๆภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ตามพื้นฐานดวงแล้วภายในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ตัวของท่านนี้ จะมีเกณฑ์ว่า จะได้เดินทาง หรือได้อพยพโยกย้ายไปที่อื่นอพยพโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนต่างเมือง หรือกลับไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนนะคะช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะต้องมีเกณฑ์ได้เดินทางอพยพโยกย้ายจะไปในด้านธุรกิจการงานก็ได้หรือจะไปด้วยเหตุจำเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะ ดังนั้นอย่างไรก็ตามในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะไม่ได้อยู่นิ่งที่เดิมท่านจะต้องได้มีเกณฑ์ว่าได้ไปนั่นมานี่นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วส่วนมากแล้วก็จะอพยพโยกย้ายไปในถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง หรือไปต่างประเทศหรือไปต่างภาคต่างจังหวัดไปในเรื่องงานไปเรื่องเงินไปเรื่อง สำคัญอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูด้านธุรกิจการงานก่อนนะคะ การงานในช่วงเดือน มิถุนายนนี้ดวงการงานของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะนั่นก็หมายความว่า ไม่ว่าท่านจะทำงานธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ท่านก็จะมีผู้ช่วยมีตัวช่วยที่ดี ที่จะมาทำให้ท่านนี้ได้มีการพัฒนาก้าวหน้าก้าวไกลในด้านหน้าที่การงานอย่างเช่นท่านเป็นเจ้าของบริษัทองค์กร ท่านก็จะมีลูกน้องที่ดีที่เก่งเข้ามาช่วยเหลือดูงานให้กับท่านได้ดีท่านสามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจกับเขาได้เพราะ บริวารนั้นสามารถที่จะมาสร้างผลประโยชน์กำไรให้กับท่านด้วยความจริงจังและจริงใจ ด้วยความเป็นจริงนะคะ หรือหากแม้นว่าท่านใด ที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าตกงานอยู่ก่อนหน้านี้ หากแม้นอยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะไปหางานใหม่ทำในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านก็จะประสบความสำเร็จนะคะหากท่านอยากจะเปลี่ยนงานได้อยากได้งานใหม่ท่านก็จะได้งานใหม่เพราะจะมีคนช่วยเหลือในด้านการงานช่วยเหลือให้ท่านได้มีงานทำเหมือนกันนะคะ หรือหากแม้นว่าช่วงเดือนนี้หากท่านพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องการที่อยากจะได้ขั้นได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นที่สูงขึ้น ภายในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านก็จะมีผู้ช่วยที่ดีช่วยเหลือท่านมีศักยภาพเพียงพอช่วยเหลือท่านให้ท่านได้ ก้าวหน้าในสิ่งที่ท่านมุ่งหวังได้สำเร็จดีเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะในช่วงเดือนมิ มิถุนายนนี้ท่านที่เกิดราศีกรกฎนี้นะคะ ท่านประสบความสำเร็จในทุกอาชีพนะคะ ทุกอาชีพ ชโรคดีกับท่านไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าจังหวะดวงของท่านช่วงเดือนมิถุนายนนี้มันเป็นช่วงที่ดีในด้านการงานที่จะมีคนมาสนับสนุนมาช่วยเหลือมาแนะนำมา แนะนำมาชี้แจงมาแจกจ่ายมา สนอกสนใจในธุรกิจการงานของท่านมาช่วยเหลือ นะคะมาช่วยเหลือให้การงานมันได้ดีขึ้นประมาณนี้นะคะท่านมีตัวช่วยที่ดีมีศักยภาพมากเลยนั่นก็หมายความว่าอาจจะมีบางคนมาแนะนำสินค้าใหม่ๆที่ดีๆที่ทำให้ท่านทำแล้วประสบความสำเร็จได้ดีนะคะดังนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ท่านก็จะได้ดีมีชื่อเสียงในด้านธุรกิจการงานนะคะธุรกิจการงานของท่านก็จะมีคนมากหน้าหลายตามากหน้าหลายตาหลากหลายเข้ามารับใช้บริการท่านได้ดีมากๆเลยและถ้าหากจะไปได้ดีตามดวงพื้นฐานดวงแล้วเนี่ย หากท่านไปขยายในธุรกิจของท่านอยู่ ในอีกถิ่นหนึ่ง อยู่จุดหนึ่งคือไม่ได้อยู่ที่จุดเดิม จะขยายไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ที่ท่านดูแล้วทำเลมันดีอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละท่านจะประสบความสำเร็จดีมากเลยหมายถึงไปอยู่ในทำเลที่ท่านเคยอยู่มาก่อนหรือว่ายังไม่เคยอยู่มาก่อนอะไรเงี้ยกลับเข้าไปทำที่เดิมอย่างนั้น ท่านจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานดีมากๆเลยนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ท่านยังได้เป็นปลื้มในการงานดีเลยทั้งทำงานที่องค์กรทั้งทำงานบริษัทห้างร้านทั้งราชการทั้งอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเดือนกรกฎาท่านที่เกิดเดือนกรกฎาคมในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านการเงินนะคะ ทีนี้ท่านที่เกิดราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้ งานโอเคแล้วแต่ว่าการเงินนี้มันยังต้องเหนื่อยอยู่นะคะเพราะว่า มันเป็นช่วงที่ท่านจะต้องดิ้นรนขวนขวายหาเงินหาทองมากมายหลากหลายแห่งหลากหลาย พื้นที่หลากหลายธุรกิจหลากหลายไอเดียประมาณนี้เลยทำให้ท่านนี้ต้องยังเหนื่อยดังนั้นขอให้ท่านนี้ต้องอดทนอย่าได้ย่อท้อท้อแท้อย่าได้ ถอนใจอย่าได้ถอดใจนะคะขอให้ท่าน พยายามอดทนเพื่อสร้างเงินเพราะความอดทนความเพียรพยายามนั้นมันจะสร้างเงินสร้างทองให้ท่านได้ดีได้เป็นกอบเป็นกำมากถึงแม้ว่าระยะแรกๆนี้ การเงินการทองที่ท่านสร้างมันอาจจะมองไม่เห็นผลชัดเจนก็ตามแต่ขอให้อดทนไปพอไปทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอ เอาเป็นว่าตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะ ท่านจะได้โชคดีในการเงินการทองนะคะจากสิ่งที่ท่าน เหน็ดเหนื่อยลงทุนใน ในผลงานในเรี่ยวแรงของท่านเนี่ยมันก็จะได้เป็นปลื้มใจนะคะก็จะได้เป็นสุขใจเหนื่อยแต่คุ้มอะไรประมาณนี้นะคะอดทนเข้าไว้นะคะสู้ๆทีนี้ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักนะคะ เรามาดูเรื่องความรักแล้วท่านที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงเดือน มิถุนายนนี้ด้านความรักตามพื้นฐานดวงในเดือนนี้มันยังอ่อนตัวอยู่สักหน่อยนะคะเพราะว่า มันเป็นที่ดวงนะคะจังหวะดวงของท่านมันตกลงมานิดหนึ่งนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็จะมาแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ 1ความรักสำหรับคนโสด2ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสดเมื่อก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครมารักมาชอบ ยังซิงเกิลอยู่ยังโดดเดี่ยวเดียวดายยังขึ้นคานอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ พอมาถึงช่วงเดือนมิถุนายนนี้มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังคงความโสดไว้อยู่นะคะยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดอยู่นะคะหากแม้นว่าจะมีใครมารักมาชอบมาจีบมันก็ยังจีบกันไม่ติดนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ หรือความรักคนโสดที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ พอมาสู่ช่วงเดือนมิถุนายนนี้มัน ดวงแห่งความรักมันแปรเปลี่ยน จากเมื่อก่อนมันอาจจะโอเคอบอุ่นดีเป็นปลื้มเป็นสุขใจทั้งใจและกายพอมาสู่เดือนมิถุนายนนี้มันเปลี่ยนใหม่ จากที่เคยอบอุ่นดีมันเกิดการทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นทำให้มีอุปสรรคมีความติดขัด เกิดขึ้นนะคะ มันติดขัดจากที่เคยติดต่อกันมาไปมาหาสู่กันสม่ำเสมอพอมาสู่เดือนมิถุนายนนี้มันเริ่มคลายออกแล้วความที่มัน อบอุ่นความที่สม่ำเสมอมันก็นานๆพบกันนานๆพบกันหรือว่าจากที่ติดต่อกันคล่องตัว อยากเห็นหน้ากันอยากพบกันติดต่อปุ๊บได้เจอปั๊บอะไรอย่างนี้พอมาสู่เดือนมิถุนายน โทรเท่าไหร่ก็ติดยากหรือว่าพอติดก็จะมีปัญหานั่นมีปัญหานี่ ทำให้ท่านนี้อึดอัดหงุดหงิดเป็นทุกข์ทรมานเกิดการคิดมาก แล้วบางคนก็ทุกข์มากเพราะตีตนไปก่อนไข้กลัวว่าคู่รักของตัวเองนี้ จะออกนอกลู่นอกทางเพราะว่าดูตามสถานการณ์แห่งความสื่อสารกันแล้วเนี่ยมันเหมือนคู่รักของท่านนี้ จะออกนอกลู่นอกทางเปลี่ยนใจอะไรประมาณนี้ทำให้ตัวท่านเกิดความทุกข์มากนะคะมีความทุกข์ทรมานเครียดตึงเครียดมากไม่เป็นอันอยู่อันกินจะเป็นอย่างนี้นะคะ สรุปแล้วความรักของคนโสด ก็ยังต้องครองความโสดไปก่อนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ อดทนเอาอดทนเอา เดือนหน้าก็ดีแล้วล่ะนะคะ มันแค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง แต่บางครั้งสิ่งที่ท่านคิดไว้ว่าคู่รักของท่านนี้จะไปมีคนอื่นจะนอกใจจะออกนอกลู่นอกทาง มันอาจจะเป็นเฉพาะท่านคิดมากเกินไป แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะติดขัดมีธุระอะไรสักอย่างนั่นแหละ คือเขาก็ยังมั่นคงกับตัวท่านอยู่นะคะ ขอให้ท่านหนักแน่นหนักแน่นเป็นเหตุเป็นผลเข้าไว้นะคะจะได้ไม่เป็นทุกข์มาก ต่อไป เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่นี้ก็หมายถึง คนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงาน คนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนแล้วมาอยู่รวมกันนะคะ มาอยู่รวมกันจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนี่คือลักษณะความรักของคนที่มีคู่นะคะ ขอให้เข้าใจอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูด้านความรักความผูกสัมพันธ์แล้วในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ มันเป็นช่วงจังหวะดวงมันอ่อนตัว มันอ่อนตัว มันตกดวงตกมานิดหนึ่งนะคะ จากที่ผ่านมาด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ระหว่างสามีและภรรยา มันยังโอเค มันยังดูดีอบอุ่นเย็นอบอุ่นกันดีอยู่ พอมาช่วงจังหวะเดือนมิถุนายนนี้ มันจะตรงกันข้ามเลย มันจะมีปัญหา มีอุปสรรคมากมายเลย เพราะมันเป็นช่วงจังหวะดวงของท่านที่จะเป็นทั้งภรรยาและสามี มันอาจจะมี อันนี้พื้นฐานตามพื้นฐานดวงนะคะ มันก็จะมีมือที่สามเข้ามา หมายความว่ามันจะมีความรักเข้ามา มันจะมีคนมารักมาชอบเอาความรักมาแทรกในตัวท่าน เพราะอีกอย่างหนึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ตัวท่านนี้ก็ยังดูดีทั้งภรรยาและสามียัง ดูสวยสดงดงาม ดูหล่อดูภูมิฐานดูสง่างาม ดูเป็นมีเมตตามหานิยมดูเป็นมีเสน่ห์ ดังนั้น มันก็เลยไปสะดุดตาต้องใจกับบุคคลอื่นนะคะ ทำให้ เขาอาจจะมาหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวท่านนะคะ ดังนั้น หากแม้นว่าจะมีสถานการณ์ที่ มีรักเข้ามาแทรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นสามีก็ตาม ขอให้ท่านนี้ หากมีรักเข้ามา ขอให้รักด้วยสมองนะคะ รักด้วยสมอง อย่าได้รักด้วยใจนะคะ ถ้ารักด้วยใจ แล้วท่านจะเอนไป เมื่อเอนไปแล้วทำให้มันมีปัญหากับครอบครัวของท่าน แล้วทำให้ครอบครัวของท่าน ไม่เป็นสุขใจนะคะจะเกิดเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะให้ระมัดระวังมากๆหากแม้นว่าคาใดมีรักเข้ามาแทรกความรักมันก็ดีมันก็ดีอยู่หรอกเพราะว่าเมื่อความรักเข้ามามันก็ทำให้ตัวเรานี้สดชื่นและก็ยังมีความสวยสดงดงามเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอให้รักด้วยสมองนะคะถ้ารักด้วยใจมันจะเป็นปัญหามันจะทะเลาะเบาะแว้งมันจะไม่เป็นสุขกันนะคะจะเป็นอย่างนั้น หรือบางท่านบางคู่นะคะอันนี้บางท่านบางคู่นะ ที่เคยมีรักมาก่อนหมายถึงรักที่ปกปิดมาก่อนพอมาสู่เดือนมิถุนายนนี้รักที่ปกปิดนี้ กับตัวท่านก็อาจจะได้ล่วงรู้ หมายถึงว่าความรักอาจจะเปิดเผยอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นแล้วทำให้มันวุ่นวายทำให้เป็นปัญหาใหญ่โตได้เลยนะคะทำให้ ทะเลาะเบาะแว้งงอนให้กันดังนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้านความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตคู่ยังไม่แจ่มใสยังไม่สดชื่นนั้นยังทำให้ท่านนี้เป็นทุกข์ทรมานและยัง จืดชืดเย็นชายังต้องหันหลังให้กันยังงอนยังอยู่กันคนละแห่งละที่อยู่เพราะว่าบางคนก็ยังบอกว่าโอ้ไม่โอเคแล้วไม่เอาแล้วตัดสินใจไม่โอเคแล้วอาจจะแยกกันไปอยู่หน้าที่แห่งใดแห่งหนึ่งก่อนหรือว่าจะ ยุติการสื่อสารยุติการพูดกันไปก่อนมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะแต่ถ้าถามว่าหากแม้ว่ามีปัญหากันทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่คนละแห่งคนละที่อยู่ติดต่ออยู่เชื่อมโยงกันมันจะได้เลิกกันหรือไม่คำตอบก็คือไม่ได้เลิกกันนะคะมันอาจจะเป็นช่วงที่งอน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 ให้กันก่อนเดี๋ยว สักระยะหนึ่ง ก็จะกลับด้วยความรักที่มีต่อกันถวิลหาต่อกันก็จะกลับเข้ามาสู่กันอีกทำให้ครอบครัวนี้มั่นคงนะคะมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ ทีนี้ กล่าวโดยสรุปแล้ว ด้านการงานก็โอเคการเงินก็ต้องสู้ต้องลุยกว่าจะได้ ร่ำรวยกว่าจะได้มีเงินมีทองมันต้องอดทนอดออมสู้ลุยขวนขวายให้มากๆนะคะ ด้านความรักก็เหน็ดเหนื่อยอยู่สักหน่อยก็อดทนไปแค่ช่วงเดือนเดียวเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านเคราะห์นะคะ เหมือนแม่หมอบอกแต่แรกแล้วว่ามันเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ดวงมันอ่อนตัวดวงมันตกนะคะ ด้านเคราะห์ ขอให้ท่านที่เกิดในราศี กรกฎในช่วงเดือนนี้ ขอให้ท่านนี้จง หมั่นทำบุญทำทานให้มากๆอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรให้สัมภเวสีให้ดวงวิญญาณอะไรต่างๆเพราะเป็นช่วงที่เดือนที่ ท่านนั้นจะมีเคราะห์นะคะ ตามพื้นฐานดวงท่านจะมีเคราะห์และจะเป็นเคราะห์หนักด้วยนะคะ จะมีทั้งเป็นเคราะห์ทั้งทางกายทางใจมันสุมลุมเข้ามาในเวลาเดียวกัน ทางกายก็จะมีเกณฑ์ว่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ ถึงกับขั้นได้ลงมือผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดล้มหมอนนอนเสื่อป่วยหนักอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ ในช่วงนี้ยิ่ง มี โรคโควิดเข้ามาแล้ว ขอให้ท่านนี้พยายามดูแลสุขภาพท่านให้ดีให้มากๆ พยายามปกป้องคุ้มครองหมายถึงปกปักรักษาตัวเองให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคให้มากๆนะคะ พยายามอย่าไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ พยายามกักตัวเองอยู่กับบ้าน ให้ใส่ ผ้าอนามัยเอาไว้กินอะไร ก็ตามให้ระมัดระวังในการกินให้กิน อะไรก็ให้มีช้อนกลางให้กินอาหารร้อน พยายามล้างไม้ล้างมือทำความสะอาดให้ดีมากที่สุดเลย เพราะว่า เป็นช่วงจังหวะที่โรคภัยนั้น โรคโควิดอ่ะ มันสามารถที่จะมาแทรกแซงในตัวท่านได้ง่ายมากๆเลย และอีกในหนึ่งแม่หมออยากจะเตือนท่านว่า ท่านที่เกิดในราศีกรกฎคือที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหานี้นะคะ แม่หมออยากจะเตือนท่านว่าหากแม้นว่าท่านใด กรุ๊ปเลือดของท่านอยู่ในกรุ๊ป A นะคะ แม่หมอเน้นกรุ๊ป A นะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดมันร้ายแรงมากเลย พวกที่เป็นกรุ๊ป A นี่มันมีแนวโน้มว่า หมายถึงว่ามันจะสัมผัสเกี่ยวกับโควิดนี้ได้ง่ายมากกว่ากรุ๊ปเลือดอื่นนะคะ ไม่เหมือนกรุ๊ปเลือด O นี่อาจจะยากอยู่สักหน่อย แต่ว่ากรุ๊ป A นี่มันไวมากเลยนะคะ เพราะว่าดังนั้นขอให้ท่านพยายาม save ตัวเองให้ดีๆให้มากๆนะคะ เพราะว่าแนวโน้มมันมีสูงมากเลยนะคะ ให้ระมัดระวัง และพยายามอยู่กับบ้านมัน ไปข้างนอกอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ท่านก็อยู่ในบ้านนี่แหละ ให้พยายามสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาสวดมนต์ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ พยายามดูแลว่าอะไรที่ อาหารการกินก็เหมือนกันให้ระมัดระวังด้วยนะคะ มันจะได้ช่วยเหลือเราได้ เพราะว่าแนวโน้มในการที่มันจะติดโควิดนี้ได้ง่ายนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยเฉพาะท่านที่มีกรุ๊ปเลือด A นะคะ ก็อย่างไรก็ตามขอให้ท่านนี้พยายามอยู่บ้านสวดมนต์แหละดีที่สุดนะคะ ทีนี้ เรามาดู กล่าวโดยสรุปแล้วท่านที่เกิดในราศี กรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ก็เป็นอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละสิ่งหนึ่งที่ดีก็คือด้านธุรกิจการงานการเงินก็ดีอยู่แต่ต้องให้ดิ้นรนขวนขวายให้อดทนให้สู้ต่อไปก็จะประสบความสำเร็จด้านความรักก็ช่างมันเถอะอย่าไปคิดมากก็ปล่อยอะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิดไปมันเป็น ทุกข์แค่ช่วงเดือนนี้เท่านั้นเองแต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอให้ระมัดระวังคือ ด้านสุขภาพร่างกายนะรวมไปถึงด้าน เจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสือลูกอุบัติเหตุหรือมีความระทมทุกข์ทางใจหรือมีพยันอันตรายต่างๆนี่แหละให้ระมัดระวังนะคะให้ระมัดระวังมากๆเลยนะคะ โอเคแม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วแม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศี กรกฎอีกครั้งในช่วงเดือนหน้าคือเดือน กรกฎาคม เดือนหน้าเรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ท่านที่ยังไม่มาเป็น FC ของแม่หมอที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอก็ขอเชิญชวนมา เป็น FC แม่หมอมากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะเพราะว่าแม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตานี้ทุกเดือนทุกเดือนทุกปีทั้ง12ราศีเลยนะคะเมื่อท่านมาเป็น FC กันแล้วท่านก็จะไม่ได้พลาดโอกาสหากท่านได้ล่วงรู้ล่วงหน้าท่านก็สามารถที่จะมาแก้ไขสถานการณ์ที่มันไม่ดีที่มันเลวร้ายให้กลับมาดีได้นะคะ ทีนี้การตรวจเช็คดวงชะตาครั้งนี้ แม่หมอจะไม่ได้ตรวจเช็คดวงชะตาเจาะดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะทีนี้การที่คนจะมีเคราะห์มาก มีเคราะห์น้อยมันควรอยู่ที่วันเดือนปีเกิดของแต่ละคนอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนด้วยนะคะหากใคร วันเดือนปีเกิดใครยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่หรือว่ามีบารมีมาก เคราะห์ความทุกข์นั้นมันก็จะเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยแล้วก็สามารถแก้ไขได้นะคะ แต่หากใครดวง ไม่ดีหรือว่า มีบารมีไม่มากก็ ให้พยายามแก้ไขนะอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านทั้ง FC ที่เป็นอยู่ประจำนี้และ FC ที่เข้ามาใหม่นะขอขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ และหากใครต้องการที่จะดู เป็นการส่วนตัวเพื่อให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำมาดูกับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะแม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ ให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้มาโทรมาก่อนนะคะ แม่หมอดูทุกวัน หรือหากใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะว่าดูทางออนไลน์เปิดกล้องวิดีโอ เอาแม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดท่านมารวมกับไพ่ยิปซีแล้วท่านก็สามารถเลือกไพ่ยิปซีสื่อสารกับครูบาอาจารย์ได้ไพ่ใบที่เป็นจริงสำหรับดวงชะตาของท่านได้ดีนะคะ หรือหากท่านอยู่ห่างไกลจากแม่หมออยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศอยู่ คนละเขตอะไรอย่างนี้ก็มาไม่ได้เราก็มาดู ไม่อยากดูทางออนไลน์ไม่อยากมาดูที่นี่ก็ขอให้เข้ามารับชมรับฟังคลิปที่แม่หมอลงทุกครั้งทุกครั้งนะคะ เพราะว่าแม่หมอลงทุกเดือนทุกเดือนเลยในราศีกรกฎราศีเมถุนนี้ลงทุกเดือนตลอดไปเลยนะคะ ทีนี้ว่าหากใครมีปัญหาหนักในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแก้ไม่ได้ อยากจะถามแม่หมอ บ้านอยู่ไกลอยากจะถามแม่หมอก็ไม่เป็นไรให้เขียนวันที่เดือนพศที่ท่านเกิด แล้วถามมาว่าท่านต้องการอยากจะรู้เรื่องอะไร แม่หมอก็จะตรวจเช็คดูดวงชะตาให้กับท่าน ตรวจฟรี ตรวจให้ท่านฟรีทำนายให้ท่านด้วยความรักด้วยความจริงจังและจริงใจนะคะ เขียนมาคอมเมนต์มาเลยนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณคนไทยที่เข้ามารับชมรับฟัง และขอขอบคุณ FC และที่ไม่เป็น FC ที่อยู่ต่างชาติ ที่เป็นเพื่อนต่างชาตินะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ Thank you so much. Thank you so much.